คิดเสมอเหมือนว่ามันเกิดขึ้นแล้วได้รับแล้ว ไม่ได้คิดในสภาวะอยากได้นะ คิดเหมือนมันเกิดขึ้นแล้วได้รับแล้วค่ะ คีย์คือตรงนี้เลยนะคะ โฟกัสโฟกัสการคิดถึงพูดถึงรู้สึกถึงจินตนาการถึงแต่สิ่งที่ชอบ วันวันชี้แต่อะไรที่ชอบ อะไรที่ไม่ชอบไม่ชี้ไม่สนใจไม่ค่า แม้ว่าบางครั้งเราเจอสถานการณ์ที่มันไม่เป็นใจใช่ไหมคะ รับรู้แต่ไม่รับเอา รับรู้แต่ไม่รับเอา รู้ระวาง change meaning เปลี่ยนความหมายใหม่เลย สิ่งสวัสดีค่ะนะคะ คุณจุฑารัตน์เนาะสิ่งนี้มาให้ฉันเติบโต สิ่งนี้มาให้ความโชคดีกับฉันแน่เลย สิ่งนี้มาให้ปัญญาอะไรบางอย่างกับฉันแน่เลย สิ่งนี้มาให้ฉันโชคดีอะสิ่งนี้มาให้ฉันชีวิตดีวันดีคืนอะให้ความหมายแบบนี้ไปเลย ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ เพื่อให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อสถ